ปิดฉากยุคไล่ล่า เมื่อโลกประสานเสียงโนใส่ทรัมป์ การกลับลำที่เสียหน้า และจุดจบของระเบียบโลกเก่า สวัสดีค่ะ วันนี้ DooDee studio จะพาทุกท่านข้ามไปดูข่าวจากอีกภูมิรัฐศาสตร์ของอีกซีกโลก แต่กลับส่งผลกระทบไปทั่วโลกค่ะ เวทีการประชุมเศรษฐกิจโลกหรือ World Economic Forum ที่เมืองดาวอส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ ไม่ใช่แค่การประชุมทางเศรษฐกิจธรรมดา แต่มันคือสมรภูมิทางการทูตที่ร้อนระอุที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อมหาอำนาจเบอร์หนึ่งอย่างสหรัฐอเมริกา ภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์ต้องเผชิญหน้ากับกำแพงเหล็กที่ไม่ได้สร้างจากอิฐหิน แต่สร้างจากความร่วมมือของผู้นำทั่วโลกที่พร้อมใจกันประกาศว่า เราจะไม่ยอมถูกแบล็กเมลอีกต่อไป เรื่องราวดราม่านี้ไม่เพิ่งเกิดขึ้นค่ะ แต่เป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาหลายปี ตั้งแต่ประธานาธิบดีทรัมป์แสดงความสนใจในเกาะที่มีทรัพยากรธรรมชาติสำคัญ และตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ด้านอาร์กติก โดยเห็นว่าสหรัฐควรมีบทบาทควบคุมเพื่อความมั่นคงของชาติ ก่อนหน้านั้น ทรัมป์เคยวาดภาพว่ากรีนแลนด์คือทรัพย์สินที่สหรัฐควรจะเป็นเจ้าของ ซึ่งทำให้โลกตกใจ เพราะมันดูเหมือนแนวคิดยุคล่าอาณานิคม การกลับลำที่สั่นสะเทือนทำเนียบขาว เมื่อคำขู่ใช้ไม่ได้ผล ท่าทีที่เคยแข็งกร้าวของทรัมป์ที่ส่งสัญญาณว่าอาจใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด หรือแม้แต่กำลังทหารในการเข้าครอบครองเกาะกรีนแลนด์ ได้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ บนเวทีดาวอส ทรัมป์ได้กล่าวประโยคที่โลกจับตามองคือ ผมจะไม่ใช้กำลัง I won't use force แม้เขาจะยังยืนยันว่ากรีนแลนด์คือดินแดนของเรา และเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่อเมริกาต้องได้มา แต่นักวิเคราะห์มองว่านี่คือการถอยเพื่อรักษาหน้า หลังจากถูกผู้นำยุโรปและแคนาดาตอกกลับอย่างรุนแรง การที่ทรัมป์เริ่มลดระดับเพดานบินจากการใช้กำลัง มาเป็นการใช้ภาษีมหาโหด แลกกับการได้ดินแดน ถูกมองเป็นวิธีการของมาเฟียทางเศรษฐกิจ มากกว่าผู้นำโลกที่ใช้ความชอบธรรม ลองนึกภาพเพื่อนบ้านตัวใหญ่ที่เดินมาหน้าบ้านคุณแล้วบอกว่า สวนหลังบ้านคุณสวยดีนะ ผมขอซื้อ ถ้าไม่ขาย ผมจะปิดทางเข้าออกหมู่บ้านไม่ให้คุณไปทำงาน นี่คือสิ่งที่ทรัมป์กำลังทำกับเดนมาร์กและยุโรป แต่ในวันนี้เพื่อนบ้านคนอื่นๆ ในหมู่บ้าน เดินมาล้อมเขาไว้แล้ว บอกว่าถ้าคุณปิดทางเขา พวกเราทุกคนจะเลิกซื้อของจากร้านคุณ ทรัมป์จึงต้องจำใจพูดว่า โอเค ผมไม่พังประตูบ้านคุณก็ได้ แต่ผมจะขึ้นราคาสินค้ากับพวกคุณแทน ไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดคือสุนทรพจน์ของมาร์กคาร์นีย์นายกรัฐมนตรีแคนาดา ที่เปรียบเสมือนการตบหน้ามหาอำนาจกลางเวทีโลก คาร์นีย์ประกาศชัดเจนว่า ระเบียบโลกที่ยึดตามกติกาเดิม มันตายไปแล้ว แคนาดาที่เคยถูกมองว่าเป็นลูกน้องผู้ซื่อสัตย์ของสหรัฐ กลับกลายเป็นหัวหอกในการต่อต้าน ท่าทีของแคนาดาที่หันไปจับมือกับจีน ลดภาษีรถยนต์ อี วี จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หกเปอร์เซ็นต์เพื่อคานอำนาจสหรัฐ คือการส่งสัญญาณว่าแคนาดาที่ไม่ยอมเป็นไส้แซนด์วิชที่ถูกสหรัฐบีบจากทั้ง阿拉สกาและแผ่นดินแม่ การเดินเกมนี้ทำให้อเมริกาเสียหน้าอย่างรุนแรง เพราะแม้แต่เพื่อนบ้านที่สนิทที่สุดก็ยังไว้ใจไม่ได้อีกต่อไป หากอเมริกาคือบริษัทแม่ที่เคยสั่งซ้ายหันขวาได้เสมอ วันนี้แคนาดาคือหัวหน้าสาขาที่ลาออกไปเปิดบริษัทใหม่ร่วมกับคู่แข่ง และประกาศว่ากฎเดิมของคุณใช้กับฉันไม่ได้อีกแล้ว เพราะคุณเปลี่ยนจากผู้นำมาเป็นผู้กดขี่ หากเรานำข้อมูลจากทุกแหล่งมาวางแผ่ร่วมกัน เราจะเห็นลำดับขั้นของความขัดแย้ง ที่พัฒนาไปสู่จุดแตกหักดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง การใช้เศรษฐกิจเป็นอาวุธ หรือ weaponization of trade ทรัมป์ใช้กำแพงภาษี สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือแม้แต่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์กับไวน์ฝรั่งเศส เพื่อบีบให้ยุโรปยกกรีนแลนด์ให้ นี่ไม่ใช่การค้าเสรี แต่มันคือการแบล็กเมลระดับชาติ ขั้นที่ สอง การโต้กลับแบบพหุภาคี อย่างผู้นำอย่างเอ็มมานูเอล มาครงของฝรั่งเศส และผู้นำเยอรมนี เริ่มใช้มาตรการไม่คุยตัวต่อตัว และยกเลิกการเจรจาทวิภาคี นี่คือการโดดเดี่ยวทรัมป์ในเชิงสัญลักษณ์ ขั้นที่ สาม การสร้างขั้วอำนาจใหม่ แคนาดาไม่ได้แค่ด่า แต่ลงมือทำ โดยการดึงจีนและอาเซียน รวมถึงไทยเข้ามาสร้างดุลภาพอำนาจใหม่ นี่คือการเปลี่ยนผ่านจากโลกขั้วเดียว ไปสู่โลกหลายขั้วที่อเมริกาไม่ได้เป็นคนคุมกฎคนเดียวอีกต่อไป เสียงสะท้อนจากทั่วโลก เมื่อความเชื่อใจกลายเป็นความหวาดหวั่น จากความคิดเห็นของชาวต่างชาติ และนักวิชาการทั่วโลกที่มีต่อข่าวนี้ พบว่ามีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันอย่างน่าตกใจเช่น ความไว้ใจที่พังทลาย เราไม่ได้มองสหรัฐในฐานะตำรวจโลกอีกต่อไป แต่มองเป็นยักษ์ใหญ่ที่คาดเดาไม่ได้ วันนี้เขาอยากได้กรีนแลนด์ พรุ่งนี้เขาอาจจะอยากได้ทรัพยากรในประเทศเรา แล้วอ้างเรื่องความมั่นคงเพื่อยึดไปเฉยๆ ใครจะไปรู้ ความตกใจต่อผลการเลือกตั้ง ไม่น่าเชื่อ หลังจากบทเรียนครั้งแรก ชาวอเมริกันจะยังเลือกเขากลับมาเป็นครั้งที่สอง นี่คือคำยืนยันว่าสหรัฐเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว แล้วเราต้องเตรียมตัวอยู่โดยไม่มีเขา กฎกูกับกฎหมายระหว่างประเทศ ทรัมป์ไม่ได้ใช้กฎหมาย แต่เขากำลังใช้กฎของเขาเองมากดขี่ผู้อื่น มันไม่ต่างจากการรุกรานอธิปไตยของชาติอื่นในรูปแบบใหม่ ที่ดูสะอาดตาขึ้น แต่เนื้อแท้คือการเบียดเบียน หลายคนตั้งข้อสังเกตอย่างรุนแรงว่า นี่มันยุคล่าอาณานิคมศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ชัดๆ หรือนี่เรากำลังย้อนกลับไปยุคศตวรรษที่ สิบแปด สิบเก้า ที่ใครมีปืนใหญ่กว่า ก็ยึดดินแดนคนอื่นได้หรือเปล่า เพียงแต่ตอนนี้ปืนเปลี่ยนเป็นภาษีและมาตรการคว่ำบาตร นี่คือการล่าอาณานิคมในคราบประชาธิปไตยชัดๆ บางคนยังชี้ให้เห็นว่า อธิปไตยของชาติเล็กๆ ไม่สามารถถูกละเมิดได้เพื่อประโยชน์ของชาติใหญ่ ความร่วมมือระหว่างประเทศต้องอยู่บนความเคารพ ไม่ใช่การขู่คุกคาม ส่วนคนนี้ได้บอกว่า เหมือนเราอยู่ในยุคที่จู่ๆมีคนเดินเข้ามาในร้านอาหารแล้วบอกว่า โต๊ะที่คุณนั่งอยู่มันสวยดีนะ ผมขอซื้อโต๊ะนี้ด้วยเงินที่ผมกำหนดเอง ถ้าคุณไม่ลุก ผมจะสั่งให้ร้านนี้ห้ามขายอาหารให้คุณ แล้วคนที่นั่งอยู่รอบๆร้าน ต่างก็เริ่มมองหน้ากันแล้วคิดว่า ถ้าวันนี้เขายึดโต๊ะนี้ได้ พรุ่งนี้เขาก็คงยึดจานข้าวเราไปได้เหมือนกัน ชาวเยอรมนีชี้ให้เห็นว่า เราเคยเชื่อว่าสนธิสัญญาคือคำมั่นสัญญาที่ถาวร แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเพียงกระดาษที่รอวันถูกฉีกโดยอารมณ์ของคนเพียงคนเดียว อเมริกาไม่ใช่พันธมิตรที่ไว้ใจได้อีกต่อไป เราต้องสร้างกองทัพและระบบเศรษฐกิจของเราเองเพื่ออยู่รอด เหมือนคุณทำประกันชีวิตไว้กับบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่พอคุณป่วยหนัก บริษัทกลับบอกว่ากฎเปลี่ยนแล้ว เราจะไม่จ่าย เพราะตอนนี้เราอยากเอาเงินไปซื้อที่ดินข้างบ้านคุณแทน นี่ก็คืออีกหนึ่งในหลายคนที่เห็นตรงกันว่า การที่ชาวอเมริกันเลือกเขากลับมาเป็นครั้งที่สอง คือการยืนยันว่าลัทธิอเมริกาต้องมาก่อน หรือ อเมริกาเฟิสต์ ไม่ใช่เรื่องชั่วคราว แต่มันคือตัวตนใหม่ของสหรัฐที่คนทั่วโลกต้องยอมรับว่า โลกเก่าที่เราเคยรู้จักได้จบลงแล้วจริงๆ ชาวเดนมาร์กได้โจมตีทรัมป์ว่า ทรัมป์พูดเหมือนเราเป็นสินค้าในห้างสรรพสินค้า เขาบอกว่าเพื่อความมั่นคงของอเมริกา เขาจึงต้องได้เราไป แล้วถ้าพรุ่งนี้เขาบอกว่าแคนาดาหรือเม็กซิโก คือความมั่นคงของเขาด้วยล่ะ เขาจะใช้กำลังยึดทุกอย่างที่เขาอยากได้เลยใช่ไหม คนนี้มองว่าในฐานะนักลงทุนเราต้องการความมั่นคง แต่กฎของทรัมป์เปลี่ยนไปตามทวีตในแต่ละวัน วันนี้บอกรักยุโรป พรุ่งนี้ขู่ขึ้นภาษี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครจะกล้าลงทุนระยะยาวในโลกที่กฎหมายสู้กฎของฉันไม่ได้ คนต่อมายังบอกอีกว่าคำพูดที่ว่าไม่ใช้กำลังของทรัมป์เป็นเพียงวาทกรรมเพื่อลดแรงต้าน แต่การขู่แบล็กเมลชาติสมาชิกนาโต้ด้วยภาษี คือการใช้กำลังบีบบังคับทางอ้อม มันคือการใช้ความแข็งแกร่งรังแกผู้ที่อ่อนแอกว่าชัดเจน คนต่อมาออกมาเตือนว่า การที่แคนาดาหันไปหาจีน คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในรอบร้อยปี อเมริกาได้ทำลายความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านที่ซื่อสัตย์ที่สุดลงด้วยมือของตัวเอง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการสิ้นสุดอำนาจดอลลาร์ในเวทีโลก ส่วนคนนี้ดูจากชื่อน่าจะเป็นชาวเยอรมัน ได้พูดว่าเราไม่ได้โกรธแค่ทรัมป์แต่เราผิดหวังในระบบประชาธิปไตยของสหรัฐ ที่ปล่อยให้คนที่มองโลกเพียงแค่กระดานหมากรุกส่วนตัว กลับมามีอำนาจอีกครั้ง โลกกำลังเข้าสู่ยุคที่มืดมนที่สุดของความร่วมมือระหว่างประเทศ ฟังสุดท้ายกับคนนี้ค่ะ ทรัมป์กำลังบอกโลกว่า ถ้าคุณไม่ยอมตามใจผม คุณคือศัตรู วิธีคิดแบบนี้จะทำให้พันธมิตรทั้งโลกหันไปสร้างกลุ่มก้อนใหม่ที่ไม่มีอเมริกา และเมื่อนั้นอเมริกาจะรู้ว่าการมีแค่กำลังทหารแต่ไม่มีใครคบด้วย มันโดดเดี่ยวแค่ไหนในโลกที่กำลังเปลี่ยนไป บทสรุปของเหตุการณ์ที่ดาวอส สองพันยี่สิบหก นี้ชัดเจนว่า อำนาจที่ปราศจากความชอบธรรม จะนำไปสู่ความโดดเดี่ยว การที่ทรัมป์เริ่มกลับลำเรื่องการใช้กำลัง ไม่ใช่เพราะเขาใจดีขึ้น แต่เพราะเขาเริ่มตระหนักว่าต้นทุนของการเป็นศัตรูกับคนทั้งโลกนั้นสูงเกินไป โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่ประเทศขนาดกลาง จะจับมือกันแน่นขึ้น เพื่อปกป้องตัวเองจากการข่มขู่ของมหาอำนาจ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของยุโรป แคนาดา และการขยายอิทธิพลของจีนรัสเซียในพื้นที่ที่อเมริกาทิ้งไป คือสัญญาณเตือนว่า หากอเมริกายังคงเดินหน้าล่าอาณานิคมยุคใหม่เช่นนี้ต่อไป วันหนึ่งอเมริกาอาจจะพบว่าตัวเองมีดินแดนเพิ่มขึ้น แต่กลับไม่มีเพื่อนเหลือเลยแม้แต่คนเดียวในโลกที่กำลังเปลี่ยนไป นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของกรีนแลนด์ แต่มันคือเรื่องของศักดิ์ศรีและอธิปไตย ที่คนทั้งโลกพร้อมจะลุกขึ้นสู้เพื่อรักษามันไว้ และหากคุณชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดประเด็นสำคัญที่เราจะนำมาให้ชมต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ